สวัสดีครับตัวแทนจำหน่ายทุกท่านครับคลิปนี้ผมจะสอน การ เชิญสมาชิกรุ่นน้องใหม่เข้ามาในห้องไลน์ ตัวของไลน์ตัวใหม่เขาเรียกว่าไลน์สแควร์นะฮะซึ่งเราจะจุสมาชิกได้ทั้งหมด 5,000 คน แล้วก็จะแยกห้องแชท เป็นห้องย่อยได้นะฮะจะมีคู่มือแต่ละข้อให้เราเข้ามาศึกษาได้ เริ่มต้นจากนะฮะเราจะมีลิงก์นะครับ จะมีลิงก์ไปให้กับพวกเรานะครับ ซึ่งลิงก์เนี่ย เดี๋ยวทางบริษัทจะส่งให้กับตัวของรุ่นพี่เรานะครับให้รุ่นพี่เราเนี่ยเข้ามาก่อนแล้วก็ค่อยมาเชิญ รุ่นน้องเนี่ยเข้ามาอีกทีนะครับ ซึ่งลิงก์ก็จะเป็นลิงก์นะฮะตามหน้าจอที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ พอเราเข้ามาแล้วเนี่ยนะฮะให้เราคลิกไปที่ตัวของลิงก์นะครับให้เปิดขึ้นมานะฮะ จะขึ้นมาแบบนี้ ถูกต้องไหมครับ พอขึ้นมาแบบนี้เสร็จใช่ไหมครับเราก็จะต้อง กดนะครับ สีนะครับสีเขียวนะ กดสีเขียวเพื่ออะไรครับเพื่อขอเข้าร่วมกลุ่มครับ จะมีคำสั่งนะฮะเห็นไหมฮะไอคอนสีเขียวนะครับเขียนว่าขอเข้าร่วมกลุ่ม เราจะต้องขอเข้าร่วมกลุ่มเข้ามาก่อนนะครับเพื่อให้ตัวของ แอดมินเช็คว่าเราเนี่ยเป็นตัวแทนจริงหรือเปล่านะครับคนทั่วไปเราจะไม่ให้เข้ามาเนาะ เราก็เข้ามานะครับแล้วก็คลิกนะครับคลิกไปที่ตัวของคำว่าเข้าร่วมเห็นไหมสีเขียวๆด้านล่างเนี่ยนะ กดคำว่าเข้าร่วมครับ เมื่อกดคำว่าเข้าร่วมนะครับก็มีข้อกำหนดต่างๆนะฮะเราจำเป็นที่ต้องกดคำว่ายอมรับนะครับ ต้องกดคำว่ายอมรับสีเขียวๆด้านล่างตรงนี้เห็นไหมครับกดคำว่ายอมรับครับกดปุ๊บเข้าไป นะครับเนี่ยพอเข้ามาถึงปุ๊บใช่ไหมครับ เราก็จะมีห้องแชทต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับเริ่มตั้งแต่ ตัวของ ข้อมูลสินค้านะครับรีวิวสินค้า คอร์สออนไลน์นะฮะคอร์สออฟไลน์ คอร์สเพิ่มรายได้นะครับ ด้วยออนไลน์ นะฮะแผนช้อปปิ้งปันนะครับแล้วก็ข้อมูลการใช้แพลตฟอร์ม แล้วก็ ตัวของหน้าหลักของห้องนะฮะ เราจะมีการแยกห้องแบบนี้เลยนะครับเป็นห้อง เราก็สามารถเข้ามาดูในข้อมูลแต่ละห้องได้เมื่อเราเข้ามาในห้องแล้วนะครับ แต่เวลาเราเข้ามาเนี่ยนะครับ เราจำเป็นที่จะต้อง ใส่ตัวของรหัส นะฮะใส่ตัวของรหัสตัวของเลขตัวแทนเนี่ยเข้ามาด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ใส่เลขของตัวแทนเข้ามาเนี่ยนะครับเราจะไม่สามารถที่ จะเข้ามาในห้องได้นะครับ เนี่ยฮะจะถามเรื่องรหัสเลขของตัวแทนเราตรงนี้เห็นไหมครับ เราต้องใส่เลขของตัวแทนเราเข้ามานะฮะรหัสก็คือตามที่บริษัทแจ้งไปอย่างเช่นตัวเมื่อกี้นะ A ใช่ไหมครับก็จะเป็นรหัสเท่าไหร่ครับ888เราก็ต้องใส่800เท่าไหร่ครับ888นะครับ เราต้องใส่888เข้ามาอย่างนี้ครับ ต้องตอบคำถามเข้ามานะครับไม่ใช่ว่าจะเข้าได้เลยนะต้องมีเลขตัวแทนเข้ามาเราจะไม่ให้คนนอกเข้ามานะครับเพราะว่านี่เป็น ข้อมูลในของเรานะครับ พอเราใส่ตัวเลขตรงนี้เสร็จใช่ไหมครับเราก็ กด enter ได้เลยนะฮะกด enter ส่งเข้ามานะครับให้บริษัทรู้ว่าเราเนี่ยคือ เลขรหัสนี้นะฮะ เราก็กดที่คำว่าต่อไปได้เลยครับนี่นะ ตอบคำถามแล้วก็ต่อไปครับ ตอนนี้นะครับ เราใส่ รหัสสมาชิกเสร็จใช่ไหมครับเราก็มาใส่ตรงชื่อเล่นตรงนี้ด้วยนะครับชื่อเล่นตรงนี้ให้เราใส่รหัสเหมือนกันนะใส่รหัสตัวเดียวกันเมื่อกี้นะครับเป็นเลขสมาชิกของเราเหมือนกันนะ888เห็นไหมครับ แล้วก็ถ้าเราจะอัพหน้าตาตัวเองเราก็ใส่นะครับไปที่ตัวหน้าตาตัวเองตรงนี้ครับ ไปเลือกคำว่าเลือกรูปครับ แล้วเราก็เลือกรูปลงมาได้เลยนะครับว่าเราจะใส่รูปไหนเนาะ ตัวอย่างอันนี้เป็นรูปของ คุณหมอนะครับพัชระนะครับ อันนี้เราก็สามารถเลือกแล้วก็กดคำว่าเสร็จสิ้นตรงนี้ได้เลยครับ แต่ถ้าเราไม่ใช่เลือกรูปนี้นะฮะเราก็ใช้รูปส่วนตัวได้ถ้ารูปเสร็จเราก็เสร็จสิ้นนะฮะ ผมลองกดเสร็จสิ้นให้ดูนะครับปุ๊บ นะครับ เนี่ยเขาจะขึ้นมาเป็น รหัส888นะฮะรูปโปรไฟล์รูปนี้นะฮะเราก็ส่งคำขอมาที่แอดมินครับกดส่งเลยครับ เนี่ยฮะ ข้างล่างก็จะเขียนว่ากำลังรออนุมัติเห็นไหมครับ กำลังรอการอนุมัติอยู่นะครับแบบนี้ครับก็เดี๋ยวแอดมินอนุมัติเราก็สามารถเข้าห้องกลุ่มได้ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ไปให้ผู้นำนะผู้นำก็กรอกเลข รหัสนะครับ ตัวของตัวแทนรหัสสมาชิกของตัวเราเนี่ยเข้ามานะครับให้ตรงนะที่ บริษัทส่งไปให้กับรุ่นพี่ให้แม่ทีมแล้วนะ เราก็ขอเลขจากแม่ทีมได้เลยว่าเราเลขอะไรนะครับแล้วก็เข้ามาในห้องด้วยกันเพื่อมาศึกษาข้อมูลนะครับจะเป็นห้องใหม่สำหรับ คนที่เข้ามาในผังของ เขาเรียกว่าคอนโดความสำเร็จนะครับคือทุกห้องเนี่ย จะเข้ามาแล้วมีรายได้หมดทุกคนนะฮะถ้าทำตามแผนที่โค้ชกำลังจะสอนอยู่ในห้องนี้นะถ้าใครตั้งใจเนี่ยนะครับก็สามารถรับรายได้และรายได้สูงด้วยนะครับและเร็วด้วย โอเคนะครับลองเข้ามาศึกษาดูนะครับ โอเคครับพบกันที่ความสำเร็จครับตามนี้ครับสวัสดีครับ